ทำไมการนั่งกรรมฐานจึงได้กุศลสูงกว่าการทำทานหรือการทำอย่างอื่น ทั้งๆที่นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย คือในทางพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวจิต อย่างคุณธรรมสูงสุดที่เป็นเป้าหมายอย่างมรรคผลนิพพานเนี่ยก็ต้องอาศัยตัวจิตเนี่ยเป็นตัวสำคัญ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมการนั่งกรรมฐานหรือการนั่งเฉยๆเนี่ยมันจึงได้กุศลมากกว่าการให้ทานหรือการไปช่วยเหลือผู้อื่นล่ะ จริงๆแล้วการให้ทานเนี่ยมันก็คือการฝึกจิตอย่างหนึ่งแต่เป็นการฝึกจิตโดยอ้อม โดยผ่านกระบวนการทางภายนอกก็คือการที่เราได้ให้สละทรัพย์สละสิ่งของ มันเป็นการสละความตระหนี่ภายในจิตใจเป็นการลดละอัตตาตัวตนการสลายอัตตาตัวตนแล้วก็เป็นการฝึกความเมตตา ฝึกความกรุณาให้เกิดขึ้นในจิตก็คือการได้ช่วยเหลือผู้อื่นมันเป็นการลดละความโลภคือความอยากได้อยากมีการหวงแหนสิ่งต่างๆเอาไว้ ส่วนกุศลที่สูงกว่านั้นอย่างการรักษาศีลเนี่ยมันก็คือการฝึกจิตเช่นกันแต่เป็นการฝึกโดยอ้อมฝึกโดยอ้อมเหมือนอย่างการทำทานเลย ก็คือเรามาฝึกฝนอบรมข่มจิตใจเนี่ย ที่มันมีตัวกิเลสภายในเป็นพื้นฐานส่งผลออกมาเป็นการกระทำที่ไม่ดีผ่านทางกายการพูดออกมาไม่ดี สิ่งเหล่านี้ก็คือการฝึกฝนอบรมจิตโดยอ้อมเป็นการลดละเรื่องของความโลภอย่างเรื่องของการที่เราอทินนาทานไม่ขโมยของผู้อื่นหรือการลดละความโกรธก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ เนี่ยเป็นการลดละกิเลสเช่นกัน ส่วนการนั่งกรรมฐานหรือการภาวนาเนี่ยทำไมมันจึงได้กุศลแตกต่างกันมากเพราะมันลัดตรงเข้าสู่จิตใจ มันไม่ได้ผ่านการกระทำภายนอก ซึ่งจะสามารถลดละกิเลสได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะความโลภความโกรธความหลงคือตัวโมหะซึ่งเป็นตัวกิเลสใหญ่สุด ฉะนั้นการฝึก ที่ตัวจิตหรือการภาวนาการทำกรรมฐานเนี่ยมันจึงเป็นการลดละกิเลสอย่างกลางแล้วก็อย่างละเอียดส่วนการทำทานและรักษาศีลมันเป็นการลดละกิเลสอย่างหยาบ นี่จะเป็นเหตุผลว่าทำไมการนั่งกรรมฐานการนั่งเฉยๆเนี่ยมันจึงได้กุศลมากกว่าการทำทานและการรักษาศีล